สวัสดีครับสวัสดีทักทายนะครับตอนนี้หมายใช้อยู่ 2 ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัววิตามินซีบำรุงให้ผิวหน้าเต่งตึงนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ สีฟ้านะคะจะเป็นตัวบำรุง รูขุมขนกระชับเล็กนะครับหมายใช้2ตัวนี้เช้าก่อนนอนทุกวันนะครับ ตอนนี้ใช้ไปขวดที่2นะครับตัวนี้ นะครับ ก็จะประมาณนี้ ลงไปเลย นะครับ อันนี้เป็นตัววิตามินซีบำรุงนะครับตัวนี้ เข้มข้นมาก คือเข้มข้นจริงๆ ดูความเงาเข้มข้นความเข้มข้นอะนะครับ ตามด้วยตัวนี้นะครับ คือมันจะได้เห็นผลเร็วมาก แค่2ขวดนี้ก็อาทิตย์เดียวอะเห็นผลชัดเจนมากเลยนะครับ เนี่ย ดูหน้าใหม่แต่ก่อนแบบไม่ได้ขนาดนี้นะครับ ดู ให้ดูแบบ เงา รูขุมขนแล้วแบบกระชับเล็กมาก แล้วทำให้หน้าใสสว่างแบบ สุดยอดอะนะครับ แค่นี้นะครับ บำรุงทุกวันก่อนนอนตื่นขึ้นมาหน้าแบบโอ้โห วิงวิงเลยนะครับ นี่ ฝากด้วยนะครับ2ตัวนี้นะครับ คนไหนที่เป็นสิวเป็นฝ้ากระหนานะครับ เปิดใจเลยครับ รับรองไม่ผิดหวังกับแบรนด์คุณหญิงนะครับ ของเราเป็นสายคลีนนะครับ ไปแล้วฝากติดตามด้วยนะครับ